นั่งเฉยๆในนี้นะครับผม 15 นาที นั่งครบ 15 นาทีปุ๊บ คุณจะได้ buff XP 50% drop rate 50% แล้วก็ job 50% ทันที 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ เห็นปะปิกกี้ครบ 3 มาแล้วเนี่ยตรงกลางระหว่างเสา 2 เสานะครับผมปิกกี้จะเกิดนะฮะสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอจาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำ Mini Game นะครับผมที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Landverse นะครับผมเป็น Mini Game ที่อัปเดตมาพร้อมกับ Battle Pass นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับใครมีปัญหาเติมไอออนยากเราขอแนะนำร้านคุณเอ็มรับซื้อไอออนรับเติม Moonstone ขายของแค่ราคาดีถูกกว่าเติมเองหากใครสนใจกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยบอกว่ามาจากเวมีส่วนลดให้ด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ Mini Game ใหม่นะครับผมที่เมื่อทำแล้วเนี่ยคุณจะได้เหรียญเอาไปแลกของพวกยาปั๊มอะไรพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมถ้าคุณเติมเยอะพอนะครับผมคุณจะสามารถแลกใบเพิ่มช่องตัวละครได้ด้วยนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงเรื่อง Mini Game นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ย Battle Pass ของ Ragnarok Landverse Season 2 มาแล้วนะครับผมซึ่งเหมือนเดิมนะครับผม Battle Pass Season 2 เนี่ยก็มีเหมือนเดิมเลยก็คือ Battle Pass Quest กับ Battle Pass Premium นะครับผม Battle Pass Quest เนี่ยมันเป็น Battle Pass ที่เมื่อซื้อแล้ว 1 ครั้งนะครับผมก็คือซื้อมา 10 ไอออนตรงนี้ใช่ไหมครับผมกดใช้ปุ๊บนะครับผม คุณจะสามารถทำ quest ได้นะครับผมซึ่ง quest เนี่ยคุณสามารถเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผมใกล้ๆกับ quest ป้ายนะ quest ป้ายรายวันอยู่นี่ใช่ไหม Battle Pass Quest อยู่นี่ครับผมตัวเขียวๆนะฮะ Battle Pass Quest นะครับคุณจะรับ quest ได้3 quest ต่อ 1 วันนะครับผมซึ่งถ้าให้แนะนำก็คือ quest ฆ่า mini boss 1อัน แล้วก็ quest ใช้จ่าย 25K กับ 50K นะครับผม ถามว่า mini boss เนี่ยล่าตัวอะไรดีนะครับผมก็แนะนำว่าล่าตัว Mutant Dragon นะครับผม Mutant Dragon เนี่ยเป็นมอนที่ ไม่เก่งมากนะครับผมเวลประมาณสัก 70-80 เนี่ยก็สู้ไหวแล้วนะครับผม map ที่มันอยู่เนี่ยก็คือโคโมโดฟิลที่ออกจากโคโมโดไปขวา3 map map ไอเคเสื้อลายอ่ะนะครับที่ map นั้นเนี่ยจะมี Mutant Dragon ประมาณ 2-3 ตัวนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะฮะซึ่งมันก็เป็น mini boss ที่ฆ่าง่ายนะครับ quest ฆ่า mini boss เนี่ยจะได้2 point นะครับผมส่วน quest อื่นๆนะครับผมตั้งแต่ quest ฆ่ามอนนะครับผมหรือว่า quest ใช้จ่ายเนี่ยจะได้แค่1 point นะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณจะทำได้แค่3 quest หมายความว่าถ้าทำ mini boss นะครับผมและใช้จ่าย2อันเนี่ยคุณจะได้4 point แต่ถ้าคุณทำใช้จ่าย2อันฆ่ามอนอันนึงเนี่ยคุณจะได้แค่3 point นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากให้ BP มันเต็มไวๆนะครับก็ทำ mini boss ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือ BP Quest ใช่ไหมครับทำ quest ทุกวันได้ของรางวัลตามเลเวลของ Battle Pass Quest ที่เราอัพไปเรื่อยๆนะครับผม Battle Pass Quest เนี่ยบอกตรงเลยว่าเป็นของที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าจ่าย10ไอออนแต่คุณจะได้พวกยาพวกไข่แล แล้วก็ได้เหรียญเอาไปแลกอุปกรณ์ 4.0 ด้วยนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่า 10 ไอออนมากๆอ่ะ มันแค่ต้องใช้เวลาทำ quest ในแต่ละวันหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาครับผม Battle Pass Premium นะครับผม Battle Pass Premium เนี่ยมันคือ Battle Pass แบบเติมเงินแบบเติมล้วนๆเลยเพื่ออัดเลเวลนะครับผม ถามว่าควรซื้อไหมก็ต้องบอกว่าถ้าคุณงบยังเหลืออยู่นะครับผมก็ซื้อมาเปิดก็ได้นะ เปิดแค่เลเวล1ก็ได้ คือซื้อมา double click ปุ๊บมันก็ได้ Battle Pass Premium เลเวล1นะครับผม สิทธิประโยชน์ของ Battle Pass Premium เลเวล1ก็คือคุณจะได้ Vibranium เพิ่มขึ้น 10 อันต่อ 1 วันนะครับผม โดยการทำ quest ป้ายเนี่ย ป้ายรายวันเนี่ย คุณจะได้ Vibranium เพิ่มขึ้น 10 อันนะครับผม ก็แค่เลเวล1ก็โอเคแล้วนะ คุณจะได้ Vibranium เพิ่มนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม Mini Game เข้าได้เพราะว่าคุณเป็น Battle Pass Premium นะครับผม ถ้าคุณไม่ได้เป็นพรีเมียมนะครับมันจะเข้า Mini Game ไม่ได้นะฮะ แล้วก็วิธีอัพเลเวล Battle Pass Premium เนี่ยก็คือกดอันนี้ครับผม Sapphire Crystal เนี่ยนะครับผมเพื่ออัพ Battle Pass Premium อย่างเดียวเลยอย่างที่บอกแหละพรีเมียมมันอัพได้ด้วยการเติมเงินอย่างเดียวนะครับผมซึ่งอันนั้นเราตัดไปนะครับผม <laughs> เรามาคุยเรื่องล็อบบี้กันดีกว่านะครับผม ABC Lobby นะครับผมอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับผมของ quest ป้ายนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บนะครับผม มันจะเป็นลานโล่งๆนะครับผมที่นี่ตอนนี้นะมันจะมีอยู่ด้วยกัน3อย่างที่คุณต้องทำ1ก็คือนั่งเฉยๆในนี้นะครับผม15นาทีนั่งครบ15นาทีปุ๊บคุณจะได้ buff XP 50% drop rate 50% แล้วก็ job 50% ทันที1ชั่วโมงเต็มนะครับเนี่ยเมื่อเข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นว่าเอ้ยถ้าคุณนั่งในนี้15นาทีนะคุณจะได้ drop rate XP job 60นาทีทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษของพรีเมียมนะครับผมก็คือเข้ามานั่งแช่ไว้15นาทีปุ๊บตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ XP ทันทีนะครับผมก็ดังนั้นก็เช็คเวลาให้ดีแล้วกันนะครับผมครบปุ๊บจะได้ออกเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งแรกที่ทำใช่ไหม Mini Game แรกนะครับผม อย่างที่2ก็คือ Mini Game เป่ายิงฉุบนะครับผมเป่ายิงฉุบคือนี้มันจะมีให้คุณเป่ายิงฉุบ2ครั้งนะครับผม2รอบ2รอบรอบละ3ครั้งนะครับผมถ้าคุณชนะแบบ1ครั้งคุณจะได้ตัวกล่องบอลพรีเมียมนะครับผมชนะ2ครั้งได้กล่อง silver ชนะ3ครั้งได้กล่องโกนะครับผมวิธีการเล่นก็คือเนี่ยกดสตาร์ทใช่ไหมการบอกว่าเล่นได้2รอบไหมคุณก็เลือกไปนะครับผมผมชนะ1นะเสมอก็เป่าต่อนะครับผม ชนะ2ชนะ3ได้กล่องโกมาแบบนี้นะครับวันหนึ่งเล่นได้2รอบนะครับผม กดไปปึ๊บปึ๊บชนะ1จึ๊ก โอเคอย่างเนี้ย ชนะ1แพ้2จะได้แค่กล่องบรอนซ์นะครับผมแล้วมันก็จะเป็นกล่องอันนี้นะครับผมกล่องโกกล่องบรอนซ์กล่อง silver นะครับแกะออกมาเนี่ยคุณจะได้เหรียญ B coin นะครับผม B coin นี่ก็จะสุ่ม B coin ไปตามประเภทของกล่องนะครับผม ถามว่าเหรียญ B coin พวกนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะครับผมดูที่ตู้ตรงนี้ครับ Battle Pass Shop นะฮะ Battle Pass Shop เนี่ยคุณจะใช้เหรียญ B coin ในการซื้อของพวกนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ไวเบเนียมนะครับผมยา3สีนะครับแอปบาซีฟสมุดคูณ bubble gum นะครับผม หิน Ancient Stone เนี่ยหินเอาไว้ออฟเสื้อ Battle Pass นะครับผมแล้วก็มีเสื้อ Battle Pass แบบ basic นะครับก็คือเสื้อ Battle Pass สีขาว ที่ HP 500 HP 50 นอกจากตู้เลเวล1นะครับผมถ้าคุณอัพ BP Premium ให้มันเลเวลสูงกว่านี้นะครับผมที่เลเวล30 คุณจะสามารถแลกใบเพิ่มช่องตัวละครได้นะครับผมใช้ B Coin 15,000 เหรียญคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย 15,000 เหรียญมันเยอะมากเลยนะก็ต้องบอกว่า เหรียญ B Coin มันซื้อขายกันได้ครับผมเดียวกันได้นะฮะคุณก็อาจจะแบบตัวรองแล้วไปเอาเหรียญมาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปซื้อต่อคนอื่นเอาก็ได้นะฮะ แต่ก็นั่นแหละนะครับหนักตรง Battle Pass Premium Level 30นี่แหละนะครับอย่างแพงนะฮะแล้วก็จริงๆมันมีกิจกรรมตรงนี้ข้างล่างอีกอันหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนจะบั๊กมั้งเขาเลยยังไม่เปิดนะครับผมก็เหลือกิจกรรมสุดท้ายที่เราให้เล่นนะครับนั่นก็คือนี่ครับผม Find the Real Me นะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ยากอะไรคุณเคยเป็น Assassin สมัยก่อนไหมที่มันให้ค่า Piggy ที่ชื่อตรงๆอ่ะนะครับผมหรือว่าโปริงที่ชื่อตรงๆนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกัน มีมอน3ประเภทในนั้นก็คือ Piggy Lunatic Savage Baby นะครับผม ขอให้คุณฆ่า2ใน3ก็คือถ้าจะฆ่า Piggy ก็ฆ่า Piggy 3ตัวที่ชื่อตรงนะคำว่า Piggy เลยนะตรงๆ3ตัวนะครับผมหรือว่า Lunatic นะครับผม5ตัวหรือว่า Savage Baby 10ตัวนะครับผมคุณอาจจะฆ่า Piggy กับ Lunatic ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น Lunatic กับ Savage ก็ได้นะครับผมเอาให้มันครบ2ตัวนะครับผมแล้วคุณก็มารับรางวัลนะครับรางวัลเนี่ยก็เป็นกล่องเหมือนกันนะครับผม quest ง่ายๆครับผมเข้ามาเจอฝูงมอนนะครับ <laughs> และคิดสภาพคุณต้องมานั่งดูไอ้นี่มันชื่อปิโกะไม่ใช่ชื่อปิกกี้นะครับผม และคิดดูนะครับผมกว่าคุณจะยิงครบนะฮะเฮ้ยนี่ไงปิกกี้ มาว่ะได้แล้วว่ะ ปิกกี้ตัวที่2นะครับผมปิกกี้ตัวที่3นะครับ trick ของมันก็คือ มันจะเกิดที่เดิมนะผมปิกกี้จะเกิดที่เสานะครับผมแถวๆนี้นะฮะนี่ไงล่ะ เห็นปะปิกกี้ครบ3มาแล้วเนี่ยตรงกลางระหว่างเสา2เสานะครับผมปิกกี้จะเกิดนะฮะ ดังนั้นถ้าปิกกี้ตายปุ๊บแล้วเกิดเนี่ยคุณก็ยิงได้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ easy นะครับผม Lunatic เนี่ยก็ต้องเช็คกันหน่อยนะครับผม เห็นเขาบอกว่าแหล่งเกิดมันอยู่ด้านบนมั้งด้านบนซ้ายมั้งครับผมใครรู้แหล่งเกิดตัวกระต่ายเนี่ยก็บอกทีนะครับผมว่ามันเกิดตรงไหนนะครับปิกกี้รู้แล้วเมื่อกี้กลางเสาระหว่างเสา2เสานะฮะอ๋อแล้วก็ถ้าผิดนะครับผมมันจะเตะเราออกแต่ว่า quest ยังนับอยู่นะมันไม่ได้ยกเลิก quest เราไปนะครับผมก็คือ ออกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาใหม่เอานะครับผมเนี่ยยิงผิดปุ๊บมันก็เตะออกไปข้างหน้าแค่นี้เองคุณก็กดคุยเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ยากอันนี้ไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขี้เกียจมาเพ่งนะครับผมหาปิกกี้ไม่เจอสักทีนะครับผม เรามีวิธีที่มันดิบเถื่อนกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือถ้าคุณเล่นมือปืนนะครับผม คุณไปซื้อปืนลูกซองมาครับผม นี่ฮะปืนลูกซองที่ใส่ได้ง่ายที่สุดก็คือ Rolling Stone ครับผมซื้อที่ ABC นะฮะใส่ปุ๊บนะครับผมข้อดีของปืนลูกซองคือยิงกระจายแบบนี้นะครับผมในเมื่อคุณขี้เกียจเล็งใช่ไหมครับงั้นไม่ต้องเล็งนะครับผมตรงไหนมอนเยอะๆคุณยิงสาดเข้าไปนะครับผมจุดเด่นของปืนลูกซองคือมันยิงกระจายเป็น AOE นะครับผม นี่ฮะ ซึ่งคุณไม่ต้องสนใจนะครับผมแบบ อ่ะมาดินะครับผม กี่รอบก็เอาอ่ะนะครับผม ทั้งวันก็ยังไหวอ่ะนะครับผม ABC แกล้งเราเราก็แกล้ง ABC นะครับผมเราจะมุดเข้าไปอย่างนี้จนกว่าเราจะได้ของครบนะฮะอันนี้คือวิธีแบบดิบเถื่อนนะครับผมโอเคครับทั้ง3อย่างนี้นะครับผมก็เป็น Mini Game นะครับผมใน Battle Pass Premium นะครับอย่างแรกก็คือนั่งแช่เฉยๆ15 นาทีได้คูณ XP 60 นาทีนะฮะ อย่างที่2ก็คือเป่ายิงฉุบนะครับผมได้กล่อง BP มากดนะฮะอย่างที่3ก็คือมาเนี่ย2ชื่อ monster นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ BP Premium ของรอบนี้นะครับผมก็ ดูทรงแล้วรอบนี้เขาแบบอยากให้คุณเติมพรีเมียมอ่ะนะครับผมเอาตรงๆก็อย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็เพิ่มพวกสิทธิพิเศษต่างๆเข้ามานะครับผมเพื่อให้แบบคุณอยากเติมมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าใครอยากเติมเงินนะครับก็ฝากร้านคุณเอ็มด้วยนะครับผมกดลิงก์คำอธิบายคลิปหรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากบอกว่ามาจาก Kamonway ด้วยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มาถึงแล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ